สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกันวันพุธนะครับวันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับเจอกับผมแดงเขมราฐเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์การมวยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่ราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยมี 2 รอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก 2 for you มาตอน 6 โมงนะครับแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมที่ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับ มาตอน 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของหยกพยัคฆ์ตอแย้มสวนนะครับเจอกับยอดขุนทัพ JND พัทลุงนะครับคู่นี้สู้กัน 112 นะครับหยกพยัคฆ์มา 112.3 ลดไป 0.3 นะครับขณะที่คู่ชกนะครับยอดขุนทัพมา 111 111.8 ก็ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบไปที่หยกพยัคฆ์นะครับและก็คู่ที่2นะครับอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับหรือว่าสิทธิ์ดาบนิดนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเทพสุทินนะครับเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์คู่นี้สู้กันพิกัด 126 นะครับอัศวเทพมวยจากกรุงเทพนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ เมื่อเช้ามาตามพิกัดนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเทพสุทินเนี่ย มา 125.6 ก็ขาดไป 0.4 นะครับคู่นี้ชอบไปที่อัศวเทพนะครับอัศวเทพสิทธิ์ดาบนิดนะครับและก็คู่ที่3นะครับโชคดีแม็กจันดีนะครับเจอกับเหาดงเกียรติบ้านหลานะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 115 นะครับ115 นะครับโชคดีนี่มวยศรีสะเกษนะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดลุ้นนับน็อกนะครับเมื่อเช้ามา 114.8 ขาดไป 0.2 นะครับ ขณะที่เห่าดงก็ประเภทครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่ลูกบู๊ลูกหนักลูกแรงของเจ้าโชคดีนะครับโชคดีแม็กจันดีนะครับและก็คู่เอกนะครับชาตินำชัยนะครับนายกป๊อตกบินนะครับเจอกับเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยนะครับคู่นี้สู้กันเวทใหญ่เลยนะครับ140นะครับ ชาตินำชัยก็ประเภทเข่าในดีครบเครื่องนะครับขณะที่เพชรน้ำงามนี่ก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน PK นะครับก็ประเภทมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมาแทนนะครับการเตรียมตัวเนี่ยเป็นรองนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าชาตินำชัยนะครับมวยในรายการเชื่อว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมน่าจะดีกว่านะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับโชคดีแม็กจันดีนะครับและก็ชาตินำชัยนะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1นะครับซามูเอลเซเว่นฟาร์มนะครับเจอกับเจ้าเลซ่าสอบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 137 นะครับซามูเอลมา 136.7 ขาดไป 0.3 นะครับขณะที่เลซ่าเนี่ยมา 136.8 ขาดไป 0.2 นะครับมาขาดทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเลซ่านะครับเลซ่าสอบุญมีฤทธิ์นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับมงคลเพชรสอสมหมายนะครับเจอกับสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 123 นะครับ123 นะครับเจ้า มงคลเพชรเนี่ยมาตามพิกัดนะครับขณะที่สิงห์ศึกเนี่ยมา 122.9 ขาดไป 0.1 นะครับคู่นี้ชอบไปที่มงคลเพชรนะครับมงคลเพชรสอสมหมายนะครับบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับและก็คู่ที่7นะครับคู่ที่3ช่วงที่2นะครับวัชรพลไลซิ่งมวยไทยนะครับเจอกับบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด120นะครับวัชรพลก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับเข่าในดีนะครับขณะที่บัลลังก์เงินก็ประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่วัชรพลนะครับส่วนคู่รองนะครับยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์นะครับเจอกับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด118นะครับเจ้ายอดบุญนำเนี่ยมา118ตามพิกัดนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเสียชายช.5 พยัคฆ์นะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมนะครับขณะที่ฉลามเงินก็มวยเข่านะครับจากสงขลานะครับเมื่อเช้ามา 117.8 ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดบุญนำนะครับยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์นะครับและก็คู่เอกนะครับการปีน้อยพีเคแสนชัยนะครับเจอกับสิทธิศักดิ์สประสบโชคนะครับกลางปีน้อยก็ประเภทหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน PK ขณะที่สิทธิชัยเนี่ยก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสประสบโชคนะครับประเภทมวยเข่านะครับคู่นี้ชอบไปที่กลางปีน้อยนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับยอดบุญนำนะครับและก็กลางปีน้อยนะครับ ส่วนช่วงแรกนะครับโชคดีและก็ชาตินำชัยนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ